คุณกัญญาณีนะครับเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของซีสที่ทรวงอกนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ เต้าทรวงอก
ข้างซ้าย
ข้างซ้าย
ค่ะ
ขนาดจำได้ไหมครับ
นิดเดียวค่ะเป็นนิดเดียว
เป็นนิดเดียว
ค่ะ
ตอนนั้นมันเกิดอะไรผิดปกติฮะ
ไม่มีค่ะเพียงแต่ว่าไปตรวจเมมโมแกรมประจำปีแล้วก็เขาอุลตราซาวด์แล้วหมอเขาก็บอกว่ามีซีส
ครับ
อยู่เม็ดหนึ่งแต่ว่าเล็กมากพูดอย่างนี้ไม่ต้องไปทำอะไร
อืม ครับ
ทีนี้เราก็เขาก็บอกก็ให้มาตรวจทุกปีแล้วกันก็ไปตรวจอยู่ทุกปีทุกปีจนกระทั่งเกษียณวันหนึ่งก็ไปเจอ
อืม
BIM นี่แหละค่ะ ที่บ้านน้องสาว
อืม
ก็เลยน้องสาวก็เสียค่ะก็เลย ก็เอามาทานก็เอามาไว้ที่บ้านก็ เอ๊ะมันเป็นยังไงนะอาหารเสริมก็อ่านอ่าน ก็สุดท้ายก็อ่ะทานก็ทานเนอะไม่รู้จะทาน
ลองกินดู
ค่ะก็ทาน
คือต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเลย
ค่ะไม่ได้เป็นอะไร
ก็รู้เฉยๆว่ามีซีสที่หน้าอก
ค่ะ
แต่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวด
ค่ะ
นะฮะแต่พอไปเจอ
ก็
BIM
ค่ะ
ของฟรี
ค่ะของน้องสาวก็น้องเขยก็บอกเขาไม่เอาก็น้องสาวเสียแล้วเขาก็ไม่เอา
เอาก็ของฟรีนะฮะอยู่ในตู้เย็นนะฮะ
คือ
ไม่ได้ไม่มีใครทานแล้วฮะถูกต้องแล้วฮะ
น้องสาวเนี่ยก็เสียดายนะคะเขาซื้อไปแต่ว่าเขายังไม่ทาน ก็ไปหาหมอซะก่อนพอไปหาหมอพอกลับมาก็ไปเสียคือก็เป็นมะเร็งปอดมาปีกว่า
อ๋อคือเสียชีวิตไป
ค่ะแล้วก็เลยถามพอไปเจอก็ถามน้องเขยบอกว่าอ้าวนี่อาหารเสริมทำไมไม่ทานล่ะยังไม่ได้แกะอะไรเลยเขาบอกเนี่ยเพิ่งซื้อมาเขาเพิ่งส่งมาให้
อืม
ก็เลยไปหาหมอที่มอซะก่อนเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทานวิตามินเก่าๆที่เขาทานอยู่ให้หมด
ครับ
แล้วก็ถึงจะทานตัวนี้แต่พอไปเที่ยวนั้นก็เกิดตายพอดี
โอ้โห คุณพี่พูดเหมือนกับเครื่องยนต์เลยนะฮะ เหมือนขับรถวิ่งไปปกติแล้วฮะแล้วก็เครื่องมันน็อกไปแบตเตอรี่หมดอะไรทำนองนั้นเลยนะฮะ
เสร็จแล้วก็เลยถามน้องเขยน้องเขยบอกว่าเขาไม่เอาหรอกเขาบอกถ้าพี่จะเอาพี่ก็เอาไปเถอะก็เอามา
พี่เอาไปเถอะ อ้าวแล้ว
เราก็บอกเอ๊ะ ก็
มันต้องมีความตั้งใจบางอย่างอยู่ฮะ
ไม่ค่ะก็วิตามินของน้องที่เคยส่งไปให้เขาที่เหลืออยู่เราก็เอามาหมดอ่ะ
ก็เอากลับมา
เพราะเห็นว่ามันเป็นวิตามินพวกเซเลเนียมพวกวิตามิน fish oil พวกอะไรต่ออะไรที่เรา
ก็บำรุงร่างกายไป
ก็มาแล้วก็มีอยู่ก็ทานดีกว่าเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ว่าเพื่อนหรือน้องที่ทำงานนะเวลาเขาไปต่างประเทศเขาจะซื้อวิตามินเนี่ยมาฝาก
ครับ
เราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไปเก็บมาก็ลืมจนมันหมดอายุ ก็มันก็เกิดนึกเสียดายว่าเก็บไว้ทำไมไม่รู้จักกินอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยมีประสบการณ์ว่าเอาตอนหลังพอมีก็รีบกินมันเสีย
อืม ครับ
ก็พอไอ้วิตามินตัวเก่านั้นหมดก็เหลือไอ้ตัวเนี้ย เอ๊ะ จะกินดีไม่กินดีก็เอากินไปเถอะเดี๋ยวมันหมดอายุอีกก็เลยทานไปพอถึงกำหนดไปเมมโมแกรมอ้าวมันหายไปแล้ว
อืม กี่เดือนฮะทานไปกี่เดือนถึงไปตรวจ
ทานไปหลอดเดียวนั่นแหละค่ะ
ครับ
ก็ประมาณ2 เดือน2 เดือนก็ถึงกำหนดนัดเมมโมแกรมก็ไปเมมโมแกรมแล้วหมอก็พอตอนอุลตราซาวด์อยู่มาว่าอ้าวป้าซีสมันหายไปไหนบอกก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ้าวแล้วหมอมาถามฉันฉันจะรู้ได้ยังไง
<laughs> ใช่ก็มันมีอยู่ทุกครั้งก็อยู่ๆอ้าวซีสมันหายไปแล้วป้า
เออฉันสิต้องถามหมอ ไม่ใช่หมอมาถามฉันว่ามันหายไปไหน
ก็เลยบอกก็ไม่ทราบเหมือนกันคือก็ไม่กล้าพูดนะคะก็บอกก็ไม่ทราบเหมือนกันก็บอกสบายใจได้แล้วนะก็พูดอย่างนี้ค่ะก็เลย
ครับ เอาไม่เสียดายเหรอฮะ
ก็ไม่คือตอนแรกก็ไม่ใช่ว่าไม่เสียดายคืออยากเอาออกเลยอ่ะ ก็บอกหมอเขาที่หมอเวลาเขาไปฟังผลเนี่ยก็ต้องไปฟังกับหมอสูนะคะ
<laughs> ครับ
ก็พูดกับหมอสูบอกว่าก็มันมีอยู่ตลอดแล้วจะเอาออกจะได้ไหม
อื
แล้วเขาก็ส่งไปแผนกศัลยกรรมที่รามาก็ไปเจอหมอสันบอกว่า
ม
ป้าอยากเอาออกเลยบอกรำคาญต้องมาตรวจทุก6 เดือนอะไรอย่างเนี้ยแล้วเขาก็
ครับ
เลยบอกเอาขออีก6 เดือนนะแล้วถ้าเที่ยวหน้ามาเดี๋ยวจะถ้ายังมีอีกจะเอาออกให้พอเที่ยวหน้าไปเนี่ยพอมันไม่มีแล้วแล้วหมอก็ไปพบหมอสันหมอสันบอกอ้าวมันไม่มีแล้วอ่ะ
เออ
ก็เนี่ยก็บอกไม่มีก็ไม่มี
ไม่รู้จะเอาอะไรออกละอาจารย์ครับ
<laughs> ใช่
เกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงซีสที่ว่า มีมาแล้วก็หายไป BIM ไปทำอะไรครับ
BIM เนี่ยไปเพิ่ม TH1 ไงฮะ TH1 นี่มันจะหลั่งสารพวกไซโตไคน์ที่ไปกระตุ้น T helper cell อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น CD8 นะฮะ CD8 นี่ก็จะเป็นพวก cytotoxic ซึ่งพวกนี้มีหน้าที่ขจัดเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะเลย
โดยปกติเท่าที่เราเข้าใจนะเซลล์มะเร็งมันจะมีอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไอ้เซลล์มะเร็งมันจะไม่เกิด มันจะไม่โตให้เราเห็นใช่ไหมฮะ
ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับคุณต้นนะครับว่าเราไม่ได้บอกนะ
ครับ
ว่าแคปซูลของเราเนี่ยมันทำให้ซีสนี่หายไป เราไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
เราพูดเพียงว่ามันทำให้ร่างกายสร้างสิ่งที่
อืม
ทำให้ภูมิคุ้มกันสมดุล แล้วก็ไปภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราก็ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมตรงนั้นเอง
ครับ คือร่างกายเรารักษาร่างกายเราเอง
ครับ
นะครับเอาละตรงนั้นนี่ก็คือเป็นความโชคดีของพี่กัลยาณีที่หายจากอาการที่ป่วยเป็นซีสก็ยังได้แบ่งปันให้กับคนรอบข้างถูกไหมฮะ
พอหายก็เอ๊ะ ก็มาพอหมอบอกไม่มีแล้วก็กลับมาคุยกับลูกบอกว่ามันหายไปนะของแม่มันหายไปไหนลองไปเปิดอินเทอร์เน็ตให้แม่อ่านดูซิว่าไอ้บริษัทเนี้ยมันเป็นยังไงอะไรสินค้าก็เป็นยังไงก็ไปเปิดก็ไปอ่านอ๋อบริษัทนี้เราเคยมาซื้อเครื่องสำอางไอ้7 วันอะไรทีหนึ่งแล้วนานแล้ว <laughs> ก็จำชื่อบริษัทได้ก็ทีนี้พอซื้อมาก็แบ่งให้ลูกทานด้วย ก็ลูกเขาก็พอหมดเราก็มาซื้อพอมีโปรโมชั่นเราก็มาซื้อตามโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็ตอนหลังก็เลยพอมีน้องน้องเขาเป็นกรดไหลย้อนอยู่ที่ปากใต้อยู่ที่สงขลาเขาก็โทรมาเขาบอกเขาเป็นกรดไหลย้อนนะหมอให้ทานไอยาช่วยย่อย
ครับ
ทีนี้เราเคยไปเปิดไออินเทอร์เน็ตดูว่าไอยาลดกรดเนี่ยมันจะทำให้กระดูกบางกระดูกพรุนอะไรอย่างนี้เพราะทานบ่อยๆทานตลอดก็เลยบอกว่าอย่าทานเลยเอาไอ้นี่ไปทานดีกว่าก็เลยส่งไปให้น้องเขาทานบอกลองทานดูสิพอเขาทานแล้วเขาก็เขาบอกเขาหายเขาบอกเขาดีขึ้นเขาก็หายเขาพูดอย่างนี้บอกงั้นยาอย่าไปทานเลยทานไอ้นี่แล้วกันมันไม่เป็นอันตรายก็พูดกับเขาอย่างนั้น
ครับ อืม
แล้วก็แนะนำไปเยอะแล้วค่ะก็คือไม่อยากให้คนที่เขาเป็นโรคทรมานอะไรอย่างเงี้ยก็ว่า
ครับอย่างที่เราบอกนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นปฏิกิริยานั้นเป็นการรักษาโดยภูมิคุ้มกันของร่างกายนั่นเองนะครับ
ครับ
ละครับ
คุณต้นครับนิดหนึ่งผมว่ามีองค์ความรู้ที่น่าจะพูดถึงอยู่ตรงนี้นิด
ครับอาจารย์ครับ
เมื่อกี้คุณกรณีบอกว่าได้ไปแนะนำให้เพื่อนซึ่งเป็นมวลกระดูก อะไรนะกระดูกมวลกระดูกน้อยใช่ไหมครับ
ทานยาลดกรด
ลดกรด
น้องอะค่ะบอกน้องบอกว่าเขาทานยาหมอที่เขาไปหากรดไหลย้อนนะคะเขาให้ทานยาช่วยย่อยยาลดกรดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็เลยคือเวลามียาเราจะทานยาอะไรเนี่ยเรามักจะไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูว่ายาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
อือฮึ
เสร็จแล้วก็พอเห็นว่ามันมีผลข้างเคียงว่าจะทำให้กระดูกบางได้กระดูกพรุนได้อะไรอย่างนี้ก็เลยบอกว่าอย่าทานเลยงั้นบอกน้องอย่าทานเลยให้เอาตัวนี้ไปดีกว่าเพราะเห็นในรายการเขาก็บอกว่าเขาก็มีคนเป็นกรดไหลย้อน
อืม ครับ
ก็เลยค่ะเขาก็เลยทานบอกว่าตอนแรกก็ให้ทานเยอะหน่อยเพราะมันยังเป็นอยู่พอหายแล้วก็ให้ลดจำนวนลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
เมื่อกี้นี้เราพูดถึงว่างานวิจัยของอาจารย์วัชระ แคปซูลที่ใช้ในอาสาสมัครไปเพิ่มอินเตอร์เฟอรอนแกมมา ถ้าใครที่มีพื้นความรู้ทางเภสัชเราก็จะรู้ว่าอินเตอร์เฟอรอนแกมมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพอันหนึ่งก็คือสร้างมวลกระดูก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มวลกระดูกน้อยหรือที่เรียกว่า osteoporosis
ครับ
จะได้รับผลพวงอานิสงส์จากการทำให้มีมวลกระดูกเพิ่มขึ้นนะครับ
คุณพัชนานี้โอ้โหมีหลายอย่างจังเลยนะฮะ มะเร็งที่รังไข่ นะครับมีก้อนเนื้อที่ตับ มีความผิดปกติที่เต้านม นะฮะ แล้วก็ยังมีเนื้องอกที่ลิ้นปี่ แล้วก็มีหูดที่ติ่งเนื้ออันนี้ผมพูดถูกหมดเลยใช่ไหมฮะ เป็นหมดเลยเหรอฮะ
ตอนแรกอ่ะ ไปตรวจสุขภาพเพื่อจะทำฌาปนกิจ
ฮะ
ที่จริง
ยังไม่เสียชีวิตเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ จะไปจะสมัครสมาชิกไง
อ๋อสมัครสมาชิกเลยเหรอฮะ
สมาชิก ค่ะ แล้ว
มีต้องสมัครเป็นสมาชิกด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะแล้วก็จะ
ผมไม่สมัครได้ไหมฮะ
แล้วแต่ค่ะ แต่ดิฉันเห็นว่ามัน จะเผื่อให้ลูกเขาได้ทำศพอ่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยไปสมัครแล้วเขาบอกว่าต้องตรวจสุขภาพก่อนก็ไปตรวจหมอเขาก็ผ่านให้แต่ว่าแล้วเลยถามหมอว่าทำไมชอบ แบบว่าแน่นหน้าอกอ่ะ
ครับ
ก็ยังนึกว่าเราแก่แล้วมันคงเป็นลมอ่ะลมมันขึ้นนะเลย
อ๋อลมมันตีอ่า
ลมมันตี
อ่าฮะ
ก็กินแต่ยาลมอยู่
ครับ
แล้วก็หมอเขาคลำให้บอกว่าเป็นตับโตนะให้รีบแล้วก็ไล่ให้รีบไป
อ๋อ
ตรวจที่โรงพยาบาลบอกว่าให้ไปรีบไปตรวจใช่นะก็ทำก็เฉยอีกก็ไม่ได้ไปตรวจ
ครับ อ่า
จนกระทั่งวันหนึ่งมันแน่นคือมันนอนก็ไม่ได้แล้วนอนก็
มันจุกแหละฮะ
ค่ะมันหายใจไม่ออกอ่ะ
อ่า ครับครับ
ค่ะทานอะไรก็ลำบากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ตกลง <laughs> เธอก็ทนไม่ไหวแล้วก็เลยไปหาหมอค่ะ
อืม
เป็น ไม่เขาบอกว่าน้ำมีน้ำบอกอ้าวเกิดจากอะไรเขาก็ไปซาวคนนี้ไปซาวแล้วก็ไปเข้าไอ้ระบบคอมพิวเตอร์นะ
ครับ
ไปเอ็กซเรย์แล้วปรากฏว่าเป็นมะเร็งที่รังไข่หมอเขาบอกแค่นั้นน่ะ
อืมอืม
ไม่ได้เกี่ยวกับตับเลยนะหมอเขาไม่พูดถึงตับตอนนั้นอ่ะ
อ่า
แล้วก็นัด จากเดือนพฤศจิกาทันจนเดือนเมษาปี49แล้ว
อ๋อฮะ
ค่ะ48ตอนนั้นปลายปี48ไปทาง
ครับ ประมาณ 6 ปีมาแล้วนะฮะ
ไม่ ค่ะ 5 ปีค่ะ
ห้าปี อ่า 5 ปี
แล้วก็หมอเขาก็เลยนัด ตัดผ่าตัดมา
อืม
ผ่าหมดผ่าเอาออกหมดแต่ว่ามันไม่หมดทีเดียวหรอกมันก็ยังมีเศษอะไรเหลืออยู่บ้างเพราะหมอก็บอกเอาออกไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ ให้เคมีมาทั้ง ให้เคมีมา3 ปี
อ๋อผ่านคีโมมาแล้ว3 ปีอ่าฮะ
ค่ะค่ะให้คีโม3 ปีความที่ไม่เอาใจใส่อะนะเต้านมข้างซ้ายเนี่ยมันแข็งอยู่แล้วก็หัวนมก็เข้าไป แต่ว่าบุ๋มเข้าไปอ่ะนะมันไม่
อืม ครับ
เหมือนข้างขวามันผิดปกติก็เที่ยวถามคนนั้นคนนี้เขาบอกว่าของเขาไม่เป็นบอกอ้าวทำไมของเราเป็นแล้วก็นึกในใจช่างมันเถอะมันไม่เห็นเป็นอะไรก็ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรใช่ไหม
มันผิดปกติอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเป็นมะเร็งนี่มันจะมีน้ำอะไรไหลออกมาไม่เห็นมีอะไรสักอย่างหนึ่งมีแต่แข็งอย่างเดียวแล้วมันเข้าไป
อืม อืม
ก็ไม่ใส่ใจจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนเนี่ย บอกกัลยาณีเนี่ยแหละ
ครับครับ
เขาก็บอกว่าของเขาหายนะลองเอานี่มากินไหมบอกเหรอ
อืม
ก็ชวนกันมาซื้อไป
เดี๋ยวผมสรุปนิดนึงว่าจากการผ่าตัดนะครับเอามะเร็งที่รังไข่ออกไป
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับก็มีอาการเต้านม
ค่ะ
ที่แข็ง
มันแข็งมาตั้งนานแล้วอ่ะเพราะ
แล้วตับอะฮะ
ที่ตับก็ไม่ทราบจนกระทั่งถามหมอหมอตอนให้เคมีเสร็จเนี่ยหมอก็บอกเหลือเซนหนึ่ง
อืม
แล้ว
ก็ให้เคมีไปก็เหลือแค่เซนหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้คือได้เริ่มมารับประทาน
ค่ะ ค่ะ
BIM
บึมค่ะ
นะฮะ
แล้วไปให้หมอหมอเขาแกมอีกครั้งหนึ่งก็บอกไม่มีแล้วนี่เขาบอกไม่เห็นมีที่ตับถามหมอดู
ที่ตับหายไป
ค่ะ แล
แล้วที่
้วที่นมก็นิ่ม มันก็นิ่มขึ้นมันหายมันจากแข็งมันก็หายแบบมันนิ่มหมด
อ่าฮะ ผมว่าแข็งดีกว่านะฮะ เออ มันนิ่มมันไม่ดีนะ
มัน นี่มันก็ดีแล้วก็หัวนมก็เริ่มออกมาค่ะ
หัวนมเริ่มชี้แล้ว
ยัง
เออ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่
อ๋อคือเริ่มปกติ
ค่ะเริ่มดีขึ้นมาค่ะก็ออกมา
นะฮะ อือฮะ ครับ
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะแล้วอย่างเอ๊ะงงเหมือนกัน
แต่ก่อนก็ยังกังวลอยู่
ไม่อะค่ะมันไม่ได้กังวลอะไรปล่อยมันช่างมันอย่างเนี้ย
โอ้โหเป็นขนาดนั้นยังไม่กังวลอีกเหรอฮะ
จริงค่ะจริงๆค่ะเรื่องจริงไม่
เหรอฮะ
เขาเป็นคนไม่ใส่ใจ
ไม่สนใจจริง
ไม่ใส่ใจในร่างกาย
ไม่รักตัวเองเลยเหรอฮะ
ใช่ไม่รักไม่รัก
ก็ มันไม่ใช่อ่ะก็มันไม่เจ็บเนี่ยก็เลยก็ถ้ามันเจ็บแล้วถึงจะไปหาหมอนะปก
อ๋อถ้ามันจุกอย่างวันนั้นถึงไปหาหมอนะฮะ
ติใช่ใช่อ่ะถ้าไม่จุกก็คงไม่ไปอ่ะ
น่าตีจริงๆนะ รักตัวเองขนาดนี้เลยฮะอาจารย์ครับ
ไม่
เป็นทั้งมะเร็ง มีตับมีก้อนเนื้อที่ตับนะฮะแล้วก็มีความผิดปกติที่ทรวงอก ไอ้ 3-4 อย่างเนี่ย BIM มันเข้าไปทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้ยังไงฮะ ผมเป็นอาจารย์ผมคงปวดหัวเหมือนกันนะฮะ
กำลังเกี่ยงกันอยู่ไม่ใช่ค่ะกำลังเกี่ยงกันอยู่บางทีอาจารย์พิเชษฐ์ก็อาจจะตอบดีกว่า
โอเค ก็ทั้งสองอาการมันก็เกิดขึ้นจากมีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นในร่างกาย
ครับ
ค่ะ
คือถ้าย้อนกลับไปที่เมื่อกี้อาจารย์พูด
ใช่ไหมครับ ก็กลับไปสู่ที่ การทดลองของเรานะที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะ
TH1 อ่าฮะ ครับ
ก็กินแคปซูลตัวนี้แล้วในอาสาสมัครเนี่ยมี TH1 เพิ่มขึ้น TH1 เพิ่มขึ้น
อืม
แล้ว TH1 เนี่ยมันก็จะหลั่ง interferon gamma แล้วก็ tumor necrosis factor นะครับซึ่งก็ทำให้เม็ดเลือดขาวนักฆ่าพวก
ครับ
phagocyte NK cell cytotoxic T cell
อืมอืม
ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งแปลกปลอมทั้งหลายแหล่ก็ค่อยๆหายไปนะครับ
อืม
ค่ะ
จากการที่เรามีการหลั่ง interferon gamma แล้วก็ tumor necrosis factor นั่นเอง
ครับ
คือที่มี TH1 มากขึ้นนะครับ
ครับ
มันสิ่งแปลกปลอมมันก็ค่อยๆหายไปหายไปนะครับและในที่สุดแล้วก็เป็นปกตินะครับ
อืม ครับ
ทั้งสองอาการเนี่ยผมว่าเกิดขึ้นเนี่ยก็คือก้อนเนื้อนะซึ่งมันเกิดขึ้นไม่เหมือนปกติในร่างกาย
อ่า
อืมอืมนะครับซึ่งมันเป็นอาการที่ตอนนี้สบายใจขึ้นทราบมาก่อน
ครับ
ค่ะ
ไหมครับว่ามันเกิดจากปฏิกิริยาของ
แต่คิดว่าเป็นมะเร็งนั่นแหละค่ะเพราะว่าตามผิวตอนหลังๆเนี่ยให้เคมีแล้วก็เป็น
ครับ
มีปุ่มขึ้นมานี่ เหมื
เป็นติ่งเนื้อ
อนหืดเหมือนหูดนะเหมือนหูดนะค่ะ
หูด เออ
เป็นตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาเรื่อยเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็พอเรากินในนี่เอ๊ะหายหมดเลย
คุณพจนาอายุเท่าไหร่แล้วฮะขออนุญาต
67ค่ะ
คือปกติเขาไม่ให้ถามสุภาพสตรีสาวๆนะฮะว่าอายุเท่าไหร่นะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะถามได้สังขารมันจริง
67นี่ปลงแล้วเหรอฮะ
ปลงนะปลงตั้งแต่เหมือนแล้วตั้งแต่เป็นมะเร็งนะปลงนะ
แล้วตอนนี้ฮะพอรู้สึกว่าทุกอย่างหายดีเป็นปกติ
ตอนนี้ ก็ยัง ปลงอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ
ไม่ต้องปลงแล้วฮะผมว่าใช้ชีวิตกลับมาเป็นสาวๆได้นะฮะ
ก็
อาจารย์ครับเชิญครับ
ที่จริงคุณพจนีทำถูกแล้วนะคะ
เป็น ค่ะ
ก็คือว่าการที่เราไม่กังวลกับโรคของเราเนี่ย
ครับ
อันนี้มันเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ
เลยค่ะ
ถ้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับโรคอย่างมีความสุขเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็อันเนี้ยจะเสริมภูมิคุ้มกันด้วยอีกอย่างหนึ่งคุณพจนีตัด รังไข่ออกใช่ไหมคะ
ตัด
ค่ะค่ะ
แล้วหมอบอกมันมีค้างอยู่
มีค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะกระจายไปที่อื่นได้นะคะศัพท์ทาง
ค่ะ
อืม
แพทย์เขาเรียก metastasis นะฮะ
ค่ะ
มันสามารถกระจายไปที่อื่นได้
ครับ
นะฮะ อ๋อถึงขั้นนั้นเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้ดูแข็งแรงดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ดีเป็นปลงได้เนี่ยดีแล้วล่ะค่ะ
ครับ คือแต่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์อภัยนะที่บอกว่าเราเวลาเราเป็นโรคอะไรเนี่ยอย่าไปเครียดพยายามศึกษาหาความรู้แล้วก็ปรับตัวในการที่จะใช้ชีวิตอยู่กับโรคนั้นแต่อย่าให้มันเป็นถึงขนาดนี้ ถึงค่อยมาคิดได้ว่าจะอยู่กับมันนะฮะ คือถ้าเริ่มเป็นตั้งแต่เล็กๆเนี่ยต้องเริ่มแก้ไขแล้วล่ะนะฮะอย่าปล่อยให้
ค่ะโทษนะคะโดยปกติเนี่ยนะคะคนเราถ้าอายุเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะเป็นโรคนั้นโรคนี้มีเยอะเพราะฉะนั้นควรจะตรวจสุขภาพประจำปี
อืม ถูกต้องครับ
นะคะ อย่างน้อยปีละหน
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอายุ50ขึ้นนี่ควรจะไปเริ่มตรวจแล้วนะคะเพราะผู้หญิงเนี่ยจะมีโรคอะไรหลายอย่างที่มากกว่าผู้ชายส่วนผู้ชายก็อายุ60ขึ้นก็ต้องเริ่มตรวจเหมือนกันเพราะว่าจะมี
ครับ
เกี่ยวข้องกับพวกต่อมลูกหมากซึ่ง
ครับ
ผู้ชายจะเป็นเกือบทุกคนนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าทิ้งไว้มันอาจจะกลายเป็นมะเร็งทีหลังเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีตอนนี้บัตรทองไม่เสียสตังค์แล้วก็ตรวจได้ฟรีนะคะ
โอ้ผมยังไม่เคยมีเลยฮะ รู้สึกไม่ใช่เป็นคนไทยยังไงชอบกลนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้สุขภาพแข็งแรง นะครับเริ่มรักตัวเองมากขึ้นไหมฮะ
ค่ะ เฉยๆค่ะ
เฉยๆเนี่ย แม่จริงๆเลยผมเป็นลูกเป็นหลานน่าจะดีใจแทนจริงๆนะฮะ <laughs> คุณแม่ไม่กังวลอะไรเลยนะครับยังไงก็วันนี้ก็ยัง BIM ต่อไป
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะค่ะค่ะ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติครับ